ถ้าใครนะครับถูกทำร้ายร่างกาย เอ่อสิ่งที่คุณต้องทำนะครับ คือการแจ้งความตำรวจเป็นคดีความและให้ตำรวจส่งตรวจร่างกายด้วย อย่าเพิ่งจะเชื่อคำพูดของตำรวจว่าเรียกมาเจรจากันก่อนไหมคุยกันก่อนไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ไปแจ้งไม่ไปแจ้งตำรวจนะครับ แล้วไปทำอย่างนั้นเนี่ยบางเราไม่ได้ตรวจร่างกายเอาไว้คำพูดของเราน้ำหนักมันจะหายไป ยังไงแล้วแต่ไม่ว่าจะยอมความกันได้หรือไม่ได้ก็ตาม ถ้าเป็นบาดเจ็บธรรมดาไม่สาหัสเนี่ยครับ เราแจ้งไว้ก่อน ตรวจร่างกายก่อน ยังไงก็ขอร้องคุณตำรวจให้รับเป็นคดีความนะครับ ถ้าเกิดเจอเคสไหนที่ตำรวจไม่รับจริงๆ ลองโทรปรึกษาทนายกรนะครับทนายกรแนะนำให้ ยังไงก็รักษาสิทธิ์ตัวเองก่อนนะครับ อย่าให้คนที่ทำร้ายร่างกายเนี่ยเขาได้ใจเราและทำร้ายร่างกายเราในครั้งหน้าอีก ยังไงฝากไว้เลยนะครับ ทำร้ายร่างกายยังไงต้องเอาเรื่องนะครับ แล้วก็ไอ้ที่ว่า สามีทำร้ายร่างกายภรรยาอันเนี้ยก็แจ้งได้นะครับ อย่าเชื่อตำรวจนะครับว่าเป็นเรื่องในครอบครัว แม้เป็นเรื่องในครอบครัวก็สามารถที่จะเอาเรื่องสามีที่ทำร้ายร่างกายได้ และใครเป็นผู้ชายนะครับทนายกรขอฝากเลยว่า อย่าทำร้ายร่างกายผู้หญิงครับ ถ้าคุณคิดทำร้ายใครทำร้ายคนที่เขาสามารถต่อสู้คุณได้ ฝากไว้เลยนะครับ ต้องระงับอารมณ์ให้ได้ ไม่ว่าผู้หญิงเขาจะพูดกับเราแย่แค่ไหนหรือใช้อารมณ์มากแค่ไหน ก็อย่าไปทำร้ายเขาครับ สุดท้ายท้ายสุด ยังไงการที่เราทำร้ายผู้หญิงเราก็ไม่แมนอยู่แล้ว ระงับอารมณ์ครับ ทนไม่ไหวเดินหันหลังเดินหนีแล้วค่อยกลับมาคุยกันก็ได้ ฝากไว้เลยนะครับ ผู้ผู้ชายทั้งหลายแหล่นะครับ ที่ชอบทำร้ายร่างกายคนอื่นอย่าทำแล้วก็ผู้หญิงนะครับ เป็นไปได้ก็ระงับอารมณ์หน่อยครับ อย่าทำร้ายผู้ชายเขาเลยเขาไม่ อ่าคือแม้บางคนเขาจะอดทนได้แต่เจอบางคนที่อารมณ์ร้อนเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตมากได้ ยังไงก็ฝากไว้เลยนะครับว่า ยังไงต้องแจ้งเนาะติดขัดยังไงโทรหาทนายกรได้นะครับ ก็ทักแชทมาขอเบอร์ได้ หรือไม่ก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ ใครชอบใจก็ฝากกดถูกใจฝากติดตามในคลิปนี้และคลิปอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ